วิดีโอนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการลง MT4 ใน Server นะครับ ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ เอ็กซ์ เอ็ม ก่อนนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม ดอท คอม มาต่อที่ระบบเทรดนะครับ กดเข้าไปที่ระบบเทรด แล้วก็ให้เราเลือก MT4 สำหรับ พี ซี นะครับ คลิกไปเลย เลื่อนลงมาข้างล่าง กดดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ โอเค เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ให้แสดงในโฟลเดอร์นะครับ ตัวไฟล์ดาวน์โหลดก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของคอมเรานะครับ ก็ขั้นตอนดาวน์โหลดก็เสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องไปที่ Server ของเรา ก่อนที่จะไป Server ของเราเนี่ย เราต้องมีการเช่าบริการของ Server ก่อนครับ เมื่อได้ Server แล้วเราก็จะมี ไอ พี address มี user แล้วก็ password ตามที่เห็นนะครับ วิธีที่จะเข้า Server ก็คือให้มาที่ด้านล่างมุมซ้ายนะครับ จะเห็นคำว่า search ถ้าใครใช้ Windows Windows สิบ ก็เป็นลูกลูกศรเป็นไอคอน search นะครับ ให้พิมพ์คำว่า remote เราก็จะเจอคำว่า remote desktop connection นะครับ ก็คลิกเข้าไปฮะ ก็เข้าไปคลิกเสร็จปุ๊บ มันก็โชว์หน้าต่างนี้ขึ้นมา ให้เราไป copy ไอ พี address ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาวาง อืม วางเสร็จก็กด connect อ่า จริงๆ อันนี้ผมเคยล็อกอินไว้แล้ว สำหรับคนที่ไม่เคยล็อกอินเลยเนี่ย ก็จะมีหน้าหน้าต่างแบบนี้นะครับ เราก็ไปเอา user มา ไป copy มา วางนะครับ ไปเอา password มา copy แล้วก็วาง แล้วก็กดโอเค ในช่วงที่มันกำลัง connect อยู่ครับ ให้กลับไปที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดเมื่อสักครู่นะครับ คลิกขวาที่ไฟล์ install แล้วก็กด copy นะครับ กลับมาที่ที่รีโมทอีกรอบหนึ่งนะครับ อืม โอเค แล้วก็คลิกขวา แล้วก็วางนะครับ พอดีเมื่อกี้ผมเอามาวางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็ว จากนั้นเราก็กดดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะเจอหน้าต่างให้เรากด install ก็คือกด yes เลย เข้ามาที่ setting นิดนึงครับ ให้เราเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ เพิ่มหมายเลขหนึ่งเข้าไปนะครับ ก็คือ MT4 ตัวที่หนึ่งนะครับ เช็คตรงนี้ออกนะครับ มันจะได้ไม่ต้องมาโชว์ กด next เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอให้มัน install เสร็จเรียบร้อยก่อน โอเค อันนี้ install เสร็จแล้วนะครับ ก็กด finish เลยครับ เดี๋ยวมันกำลังจะโชว์หน้าต่าง เอ็ม ที โฟร์ ที่เราเพิ่ง install ไปเมื่อสักครู่นะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ เอ็ม ที โฟร์ ตัวใหม่ที่เพิ่ง install มาแล้วครับ ไปก่อนนะครับตรงนี้ อืม อันนี้คือถ้าใครมี I ไอ ดี กับ Password แล้วนะครับ ก็เอามาใส่ได้เลย เดี๋ยวผมจะใส่ เอ่อ Account ของผมเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเอามาใส่ อี เอ เพื่อเทรดนะครับ เดี๋ยวจะเอา ไอ ดี เข้ามานะครับ โอเค แล้วก็ใส่ ไอ ดี นะครับ ใส่ Password แล้วก็กด Login อันนี้เป็น Demo ไอ ดี ของผมนะครับ อ่า เราก็ปิดก่อน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค เมื่อเราล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงขั้นตอนในการนำ อี เอ เข้ามาใส่ เราก็กลับไปที่โฟลเดอร์ที่เรามี อี เอ อยู่นะครับ ที่ทางที่เราได้มาจากจากผมหรือทางผู้ที่แนะนำท่านมานะครับ สมมุติผมมี อี เอ อยู่ตัวหนึ่งอ่า ตัวนี้แล้วกัน ได้ อี เอ จริงๆ อี เอ มันจะเป็นไฟล์นามสกุล อี เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ แต่อันนี้คือผมยกตัวอย่างเป็นอันนี้ก็แล้วกัน เอาของจริงเลยดีกว่า ไทย God Magic นะครับ Copy มาเลย เราก็ต้อง Copy จากคอมพิวเตอร์เรานะครับ Copy เสร็จ นี่ คลิกขวา Copy กลับมาที่ Server นะครับ พอมาอยู่ใน Server แล้วเนี่ย เราก็เข้ามาที่ไฟล์ Open Data Folder เข้ามาที่ เอ็ม คิว แอล โฟร์ Expert นะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็กด Place ลงไป มันก็คือการเอาไฟล์จากคอมพิวเตอร์ของเรามาวางไว้ในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ อ่าพอวางไปเสร็จแล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ออกไปซะนะครับ แล้วก็มาที่ Navigator Window ตรงนี้นะครับ คลิกขวากด refresh ครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับว่าไฟล์ อี เอ นะครับ Thai God Magic มันก็จะมาอยู่ในโฟลเดอร์ Expert แล้ว ก็ให้เราเลือกให้ลากขั้นตอน install เนี่ย เดี๋ยวทุกคนต้องได้ได้วิธีการติดตั้งอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของ ไอ ดี ของทุกคนเนี่ย ถ้ามันเป็นมันเป็นไมโคร มันก็จะมี suffix คำว่าไมโครตามหลังก็ต้องลากเอาคำว่าไมโครออกมานะครับ มันจะสับสนนิดนึงบางทีเนี่ย ถ้าเราหาไมโครไม่เจอเราต้องคลิกขวา ตรงนี้หน้าต่างที่หน้าต่าง Market Watch นะคลิกคลิกขวาเสร็จปุ๊บ มาเลือกที่ Show All เราก็ต้องเลื่อนมันลงมาเพื่อหาคำว่า อี ยู อาร์ Micro ก็เลือกขึ้นมา ในนี้มันเป็น Demo มันเป็น Standard อยู่นะครับ เราก็เดี๋ยวตัวอย่างก็คือ E U E U R U S D เฉยๆนะครับ ไม่มีไม่มีไมโครตามหลัง ก็เดี๋ยวไปทำตามคู่มือที่ทุกคนจะต้องได้นะครับ ผมจะทำให้ดูคร่าวๆก่อนก็คือ เราก็เปิดกราฟเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือเอา เอา Thai God Magic ลากลงมาเลย กดคลิกซ้ายแล้วก็ลากลงมาในหน้าต่าง แล้วกดโอเค มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ต้องเดี๋ยวไปดูวิธีการ การใช้การติดตั้ง อี เอ ในในเอกสารใน User Manual นะครับ ที่ทุกคนจะต้องได้ ในส่วนวิดีโอคลิปนี้ผมจะสอนเพียงแค่ว่าจะเปิด เอ็ม ที โฟร์ จะ install เอ็ม ที โฟร์ ในใน Server ยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ